สวัสดีครับทุกคน เช้านี้ที่กรุงเทพเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมาครับ มีหลุมยุบขนาดใหญ่ กว้าง 30 เมตร ลึก 15 เมตร จู่ก็โผล่ขึ้นมาหน้าโรงพยาบาลวชิระถนนสามเสนตอน7 โมงเช้าครับ คนที่เดินทางไปทำงานแต่เช้า เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจะตกใจขนาดไหน สาเหตุคืออะไรนะหรอครับ ท่านผู้ว่าชัชชาติบอกว่า รอยร้าวตรงรอยต่ออุโมงค์ใต้ถนดินไหลทะลักลงอุโมงค์รถไฟฟ้าสายสีม่วงที่ก่อสร้าง อยู่เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่พื้นดินทรุดตัวลงไปกลืนกินถนน สร้างความเสียหายให้อาคารใกล้เคียง รวมถึงสถานีตำรวจนครบาล3โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยครับ แต่ผลกระทบเกิดขึ้นทันที ชาวบ้านกว่า200คนต้องอพยพ หลุมยุบขยายตัวขึ้นเรื่อย โรงพยาบาลวชิระปิดให้บริการผู้ป่วยนอกอย่างน้อย2 วัน ตอนนี้รักษาแค่ผู้ป่วยในเท่านั้นครับ ท่านนายเกอนุทินชาญวีรกูล รีบลงพื้นที่ทันทีเลยครับ แล้วก็สั่งให้เร่งสอบสวนเรื่องนี้สัญญาจะซ่อมแซมอุโมงค์และซ่อมแซมถนน ซึ่งอาจใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับ ส่วนคนที่ต้องออกจากบ้านท่านผู้ว่าประกาศว่าจะให้เงินช่วยเหลือฉุกเฉิน10 ล้านบาทครับ การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงถูกระงับไว้ก่อนครับ ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบสภาพดิน และตรวจสอบมาตรการความปลอดภัยความกังวล เกี่ยวกับการเร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ พื้นดินใต้เท้า เราอาจไม่แข็งแรงอย่างที่คิดก็ได้ ติดตามข่าวสารอัปเดตกันต่อไปนะครับ เมืองกำลังเร่งฟื้นตัวและต้องมั่นใจว่าเรื่องแบบนี้จะไม่มาเกิดขึ้นอีกสำหรับตอนนี้ถ้าใครอยู่ในพื้นที่ก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ปลอดภัย และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับ ความเข้มแข็งของกรุงเทพกำลังถูกทดสอบอีกครั้งแล้วครับ